สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็นนี่ Channel เนาะมื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาเบิ่งไปเบิ่งบรรยากาศเนาะอยู่บ้านธาตุอีหัง บรรยากาศตอนวันศีลวันศีลเพ็งเนาะปกตินี่เคยไปแต่วันศีลแปดกับวันธรรมดาเนาะบัดนี้นี่สิพาทุกคนไปเบิ่งวันศีลเพ็งเนาะคนสิหลายส่ำใดเนาะหรือว่าเป็นแนวใดก็พาไปเบิ่งหรือว่าไปติดตามไปพร้อมกำลังสิไปเนาะนี่สิไปกับหมู่บ่แม่นเอื้อยแก้วเด้หมู่ของนี่เนาะหมู่ที่อยู่ห้องนำกัน ถ้าวันศีลเนาะศีลแปดหรือว่าศีลใหญ่เนาะแคมทางสองฟากทางอันนี้เขาเจ้าก็สิขายขันหมากเบงทุกคน หรือว่าดอกไม้ แล้วก็ขันห้าเนาะ แบบแนวบูชานี่ก็สิเป็นตลาดหลักแปด เด้ตอนนี้เราก็สิได้มาแวะเปลี่ยนเงินเนาะจึงอันนี้สิเป็นร้านแลกเปลี่ยนเงินตราเนาะถ้าไผมาลาวก็มาเปลี่ยนก็ได้เนาะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนแล้วแหละเนาะ แล้วฮะ แล้วเราก็กำลังสิไปเด้บรรยากาศเนาะร้านแลกเปลี่ยนเงินตราอยู่ลาวก็สิประมาณนี้เป็นตลาดโลกเนาะทุกคน หรือเขาเจ้าฮ้องตลาดโลก โรงจักรโรงงานอิหยังก็สิมีอยู่นี่เบิดเนาะ เข้าไปลึกมันสิมีหลายโรงงาน เดี๋ยวนี้สิเป็นโรงเรียนตำรวจนะทุกคนหลักสิบเอ็ด
ว่า
เดี๋ยวทุกคนถ้าวันศีลเนาะ วันศีลใหญ่เขาเจ้าสิขายในทาง ตั้งแต่ทางเข้าที่ไป หมู่ค่อยมีออกมาให้บ่เนาะ เดี๋ยวเขาเจ้าก็สิขายอยู่ทางเนาะทุกคน เต็มเลย ตั้งแต่ทางจะสุดเลยจนฮอดบ้านธาตุเนาะ ทุกคนตอนนี้เราก็ใกล้สิฮอดแล้วเนาะแล้วเราก็สิมาแวะซื้อขันหมากเบง
เอากูนี่แหละ
หั้นน่ะขันหมากเบงก็คู่ใหญ่แต่ว่ามันบ่ได้แพงเนาะ
เอากูนั่นแหละนี่ เออดอกบัวก็งามได้
เขาเจ้าขายคู่หนึ่งห้าพันเนาะหรือว่าคู่หนึ่ง
อัน อันนี้เด้สะ
ซาวบาท
ตัวนี้เด้
ห้าพันคือกัน
ดอกไม้ก็สิเป็นอยู่ห้าพันเนาะ ก็สิเป็นอยู่ สี่สิบบาท
เอาใส่ถุงไปใส่ถุงให้เอื้อยในทางนั้นแหละ พอนะลูก เอาจอมลงให้เอื้อยนะลูกเออ หมูได้หลายมันได้หลายหมูค่ะนะ
ก็เลยเท่ากันแล้ว
ของเจ้าเท่าไรเจ้าจื้อบ่
สิบแปด
ถ้าแปดถ้าเก้าอันผู้ได้เครื่องค่ะ
เออก็ยังอันเดียวยังวะ
ทุกคนเนาะเขาเจ้าก็วันศีลเนาะรถมาหลายเขาเจ้าก็สิเฮ็ดบ่อนฝากรถเนาะเพราะว่าย้านรถเสีย ก็สิเป็นอยู่คันหนึ่งเนาะเสียอยู่สิบบาทเนาะหรือว่าคันหนึ่งสองพัน บรรยากาศเนาะวันศีลก็วันศีลเพลงคนก็สิหลายดี ดอกไม้ที่มีชื่อเนาะก็สิมีดอกบัวแล้วก็ขันหมากเบง เขาเจ้าขายบ่ได้แพงนะทุกคนดอกไม้เนาะหรือว่าขันหมากเบงพอซื้อก็สิขายหลาย หอมอีหยัง ก็แบบวันศีลเนาะคนมาหลายเขาเจ้าก็สิขายปิ้งไก่ลาดนะทุกคน ปิ้งไก่ลาดก็ตัวหนึ่งสามสิบห้าพันหรือว่าห้าสิบนี่แหละ ก็สิมี ปิ้งปลาหมึก นี่คนก็สิหลายนะทุกคน ดูบรรยากาศนะทุกคน หญ้าก็สีเขียวงาม ในบรรยากาศยามวันศีลก็สิประมาณนี้นะทุกคน นี่ผู้บ่าวผู้สาวเขาเจ้าก็สิมาเป็นคู่เนาะ ส่วนนี้บ่มีคู่ก็ต้องมากับหมู่ นี่ตอนนี้เราก็กำลังสิจุดธูปนะทุกคน หลังจากที่จูดแล้วนะเราก็สิมาขอพรบัดนี้ ถ้าวันศีลนะคะหมากเบงก็สิหลายเต็มทั้งนอกทั้งในนะ นี่แบบเขาเจ้าขอพรแล้วเนาะเขาเจ้าก็สิเอาขันหมากเบง กับดอกไม้ไปโปงไว้แล้วเขาเจ้าก็สิไปปักธูปอ้อมนะทุกคน แต่ผู้ชายเขาเจ้าสิเข้าได้เนาะแต่ว่าสำหรับผู้หญิงเข้าบ่ได้ เขาก็สิมาปลงไว้แบบนี้เอา คนหลายนะทุกคนนี่ก็สิใส่ผ้าปิดปาก
ไปแล้วแม่ อืม
นี่เขาเจ้าก็สิมาบูชาเอาธูปอยู่นี่เนาะ แล้วก็สิมาไต่อยู่นี่นะทุกคน นี่ เขาเจ้าก็สิมาปัก อ้อมเลยเนาะ คนก็สิหลาย บรรยากาศนะทุกคนพระธาตุอีฮังก็สิประมาณนี้เนาะ แล้วก็เขาเจ้าก็สิมีบ่อนบูชานะทุกคน นี่แบบหลังจากที่บูชาแล้วเนาะนี่ก็สิไปบูชาเอาไผ่ผูกแขนนำย่าพ่อเนาะเดี๋ยวสิมี อันนี้เนาะเขาเจ้าก็สิมาบูชาอยู่นี่อีกแต่ว่านี่บ่ได้มาเนาะ อ่า บ่รู้ว่าโตอีหยังเนาะ เดี๋ยวเขาเจ้าก็สิมีบ่อนเสี่ยงซีแล้วก็ลูบฆ้องแล้วก็ ผูกแขนนะทุกคน บรรยากาศเราอยู่ศาลา สิมีแม่ชีผูกแขนให้แล้วก็สิมีย่าพ่อเนาะ แต่วันนี้สิไปให้ย่าพ่อผูกให้ ตอนนี้นี่ก็ได้ออกมาแต่บ่อนผูกแขนแล้วเนาะ แล้วก็สิท่าหมู่เนาะเพราะว่าหมู่ยังบ่แล้ว ทุกคนแบบเขาเจ้าไต้ธูปแล้วเนาะเขาเจ้าก็สิไปผูกแขน ตอนค่ำแล้วคนก็ยังหลายเนาะ อากาศก็สิดีเนาะเพราะว่า บ่ได้แดดปานใดเพราะว่ามันครึ้มฝนแต่ว่าฝนบ่ได้ตกนะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังสิเมือแล้วเนาะ คนหลายนี่ก็สิใส่ผ้าปิดปากเนาะ เดี๋ยวบรรยากาศเนาะค่ำแล้วเขาเจ้าก็ยังมาอยู่เนาะ มืดแล้วเขาเจ้าก็ยังมาพระธาตุอีฮังนี่ ปิ้งไก่น่ะขายน่ะเด้ ไก่บ้านบ่
ใกล้บ้านเออยังสองโตแม่สิรุดให้ดอก
อืม เดี๋ยวตัวเซาหาเป็นไก่บ้านเราเองเนาะทุกคน
บ้านเฮาเอง บ่ตัวแม่ครัวสิบตัวยังเท่านี้
อืมได้ขายดีนะ
อืมขายสามสิบห้าสิบห้าแต่เว้นพู้นอันนี้มันปิ้งสู้นำบ่ทันเพราะคนมาหลายๆฮะ
นี่ก็สิเอาปิ้งหนึ่งเนาะเอาออกแต่ปิ้งเลยก็ได้ เดี๋ยวเขาเจ้าก็สิมีขายน้ำเป๊ปซี่เนาะแล้วก็สิมีขายข้าวก่ำปกติแต่ว่ามื้อนี้คือบ่เห็นเนาะข้าวก่ำอืมข้าวก่ำเบิดเนาะ แต่ว่าได้ขายดี เจ้าสิเฮ็ดแบบห่อใส่ใบตองให้เนาะ อืม อันแม่เฒ่าเป็นคนบ้านธาตุเองบ่หรือบ้านโพนสิม อืม เราว่าเป็นคนบ้านธาตุเนาะ ได้ขายดีอยู่บ่
ขายดีกะสิบตัวยังเท่านี้
อืม ได้ขายดีนะทุกคนไก่สิบตัวยัง ตัวหนึ่ง
นี่มันจะข้าม
เออปูสาดก็ได้ เดี๋ยวเขาเจ้านั่งกินข้าวปุ้นนะทุกคน ในบรรยากาศนะเขาก็สิมากินข้าวปุ้นนะทุกคนเขาเจ้าก็สิสิมีปูสาดเนาะแล้วก็สิมีอยู่ในห้าง ก็สิหลาย เด้ สิมีอยู่ห้างแต่ว่าเขาเจ้าสิมาปูกินอยู่ศาลเนาะ อืม เด้ทุกคนข้าวปุ้นเนาะก็สิมี ก็สิมีมะเขือทอดแล้วก็มะเขือดิบแล้วก็กะปิเนาะ ประมาณนี้ นี่สิขอตัวกินก่อนนะทุกคนสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ตอนนี้นี่ก็ได้มาฮอดห้องแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อมาฮอดห้องมันก็มืดแล้วเนาะนี่ก็ สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหล้วเนาะทุกคนถ้า เอฟ ซี ท่านใดเนาะที่คอมเมนต์มาเนาะที่คอมเมนต์มาทุกๆคลิปเนาะนี่ยังบ่ได้เข้าไปตอบถือว่านี่บ่ว่างเนาะถ้านี่ว่างแล้วนี่สิเข้าไปตอบเนาะทุกคน ถ้านี่เว้าผิดอีหยังก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะแบบช่วงนี้เนาะนี่ก็บ่ค่อยมีเวลาหลายเพราะว่าเบิ่งบทเรียนสิขึ้นป้องกันบทเนาะแล้วก็นี่ก็บ่ค่อยมีเวลาหลายนี่ใกล้สิจบแล้วเนาะ นี่ก็บ่ค่อยแบบบ่ค่อยว่างตลอดนะทุกคนนี่ก็สิขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะทุกคน แบบ ถ้า เอฟ ซี ทุกๆคนอยากให้นี่เฮ็ดคลิปอิหยังก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคนนี่ก็ ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสบายดีเจ้า